ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลมา เอาเพนียดไอ้ นกขอดเนาะค่ะหรือว่าเพนียดกรงหัวจุกเนาะค่ะ ชื่อเรียกได้ทั้งสองอย่างเนาะค่ะเป็นเพนียด มาเปิดตัวให้พี่น้องเบิ่งค่ะมื้อนี้เริ่ม เปิดตัวเปิดรับเนาะค่ะเนาะ ยายบลสิเริ่มรับแล้วเนาะค่ะ เป็นเพนียดนกขอดเนาะค่ะสร้างกับพร้อมแล้ว เพนียดนกขอดสองทางเนาะค่ะ นี่ค่ะยายบลก็ได้เอาออกมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งแต่ตัวนี้ท่านได้มีเจ้าของเด้อค่ะ คือสร้างเพิ่นเฮ็ดขึ้นมา มาเปิดโตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าจะเริ่มรับเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ นี่เป็นเพนียดนกขอด ท่านมีเจ้าของค่ะตัวนี้ สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากได้ก็ โทรเข้ามา สั่งจองได้เลยเนาะค่ะตัวนี้บ่ทันมีเจ้าของค่ะ คือสร้างเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเปิดตัวซื่อๆเนาะค่ะเนาะ เปิดตัวคือว่าเตรียมพร้อมจะรับเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ยายบลก็เลยเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อมีลูกค้าคนใดที่สนใจเนาะค่ะ สนใจเพนียดนกขอดเนาะค่ะเนาะ เริ่มรับแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเฮ็ดแล้วก็ สนใจก็โทรมาสั่งมาจองคิวได้เลยเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็ยังรับเรื่อยๆอยู่ค่ะ มีเพนียดดีๆยายบลก็เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับ เพนียดตัวนี้คัน มีผู้สนใจก็โทรมาได้เลยเนาะค่ะ ไผโทรก่อนได้ก่อน ยายบลสิส่งวันพฤหัสนี่แหละค่ะสิได้ส่งพร้อมกันเนาะค่ะเนาะกับ เพนียดชานตรงเนาะค่ะ ที่สร้างเฮ็ดไว้ก็ มีเพนียดชานตรง สองข้างเนาะค่ะ ตั้งอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ เพนียดชานตรงสองข้าง ทรงกลมเนาะค่ะ สองโตกับชานหักตัวนี้เนาะค่ะ เพนียดชานหักสองข้างกำลังเฮ็ด บ่ทันแล้วค่ะเหลือเก็บรายละเอียดน้อยๆนึงก็แล้วๆเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็สิเอามาเปิดโตเนาะค่ะ มาเปิดโตมาโชว์คือเพนียดนกขอดตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เพนียดนกขอดเพนียดกรงหัวจุกเนาะค่ะ มาเปิดตัวมาเปิดพร้อมรับแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าคนใดที่ สนใจอยากได้ก็โทรมาสั่งได้ค่ะช่วงนี้ อันนี้เป็นเพนียดนกขอดสองข้างบ่ทันได้มีเจ้าของค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดเห็นแล้วสนใจอยากได้ก็ โทรมาสั่งเลยเนาะค่ะโทรก่อนได้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็สิส่งของวันพฤหัสนี่แหละค่ะ ผู้ใดโทรมาก่อนก็สิได้ส่งพร้อมกันวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นแล้วที่เขาเบิ่งใน YouTube แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งแล้วก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายบลนำเด้อจ้า นี่เนาะค่ะ กดติดตามไว้เพราะว่าจะได้เห็นเพนียดงามๆเนาะค่ะเนาะ ที่ยายบลเอาลงให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้ก็เอามาโชว์เป็นเพนียดนกขอด ทางเพิ่นเริ่ม เปิดรับเฮ็ดแล้วเนาะค่ะอันนี้ตัวนี้เอามาโชว์ เปิดรับ ลูกค้าคนใดสนใจก็โทรมาสั่งได้ค่ะช่วงนี้ โทรมาสั่งได้เลยเริ่มรับแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวนี้ท่านได้มีเจ้าของค่ะเอามาโชว์เปิดโตซื้อเนาะค่ะ ท่านมีเจ้าของผู้ใดสนใจก็ โทรมาสั่งได้เลยค่ะผู้ใดโทรสั่งก่อนได้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ